อ่ะแพงกันแพงกันแพงกันสิแพงกัน ไอ้บันหนึ่ง ไอ้บันหนึ่ง
สิโตเนาะ
กูจ้องไว้ปล่อยอยู่ ตลอดสวรรค์ถือกระโปะอันหนึ่ง เด้อถือกระโปะอันหนึ่งแล้วไปโลด ตอนนี้สวัสดบ้านเขาแล้วพี่น้องตอนนี้มาแหว ปั๊มปตท ขี่แตกเหี่ยวเหี่ยกับป้านนี่ ปตทเขาจะเปิดใหม่พี่น้องใกล้บ้านเราเลย
อาเช็ดให้เฮ้ย มากระดาษทิชชู่มาดู พี่ยายไปแต่ผูก
อิหยัง
ผี
ตาย
หืนโอ้
อามากระดาษทิชชู่นะแม่
ว้า
ขี่แตกเหี่ยวเหี่ยเฮ้ย ล่าสุดขี่แตกเหี่ยวเหี่ยอยู่ปั๊มปตท กูน้ำเสร็จพอแม่คุณพ่อ
น่ะ
ม้ากะสิโคบหัวอีกบ้านนี้
ครบย้ายหาข้าจะผูก
ม้ากะสิโคบหัวอีกมากันโดดจะเป็นงงบ กี่เอ้ย
เจ้า เจ้า
มากับสิโคบหัวอีกบ้านนี้ นะปตทแห่งนี้ยูกิเคยขี่ใส่แล้ว เซต
ปตทนี่สิเห็นเนาะ
นี่แหละคือบ่อนที่คนนิยมที่สุด
น่ะน่ะ มันเกิดจะบอกใจ
อุ้ยลูกเอ้ยล่าสุดได้ล่างบาทนี่ อะไรมันจะขนาดนี้เขาก็ยันมิ้นแล้วเนาะไม่ใช่ได้ลูกค้าเขา
สิปึก
ยูกิเฮ็ด
ยูกิเห็ดแล้วปตทแห่งนี้ ยูกิขี้เสร็จแล้วฮะ แล้วเอ้ย มันหล่นแพมเพิร์ดพี่น้องเอ้ยก็เลยมันก็เลยไล่หลวง หล่นพอมาหล่นอยู่เชิงหนาหารกับเขาเขาสำเนาะ เขาก็ล่างมาแล้วเลย
เออ
คานเรียกว่าแม่แม่
ไม่ยัง ไม่ยัง
เอาแพงกันอีกหน่อยตีวะ เอาแพงกันอีกหน่อยตีเขาสื่นใจ มันจะได้ไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะบ่ว่ามันคือมาดีใจที่อีน้อยๆเนี่ยฮะ ชี้จะได้ไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะบ่สิ แม่มึงน่ะอยากแห้งจนสั่นถดๆว่าหมูกระทะซื่อๆกระเตอะปากเสียงจอบจอบจอบ ก็รอแม่งเป็นผีดิบแล้วได้เด้นะถ้ามันแม่นผีดิบก็สิเป็นปอบแหละ
น่ะถ้าสิมาถู
ว่าหมูกระทะบุฟเฟ่ต์ซื้อเห็นห่านกายกับเสียงเตอะปากไปจอบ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 
ไปจับทูเลย
กูสิย่านมันแล้วกูสิไล่มันลงตลดละ
อือ
โอ้ย
อย่าให้บาปเด้
อย่าบาปให้เว้นเด้อเด้อขอโทษหลายๆเฮาก็เสร็จหลอนแล้วเนาะเคยเห็น
อ เปื่อน
คนลูกเอาเลยเนาะ
เอาเขา
แม่นเต็มมาบ่จังนี่
เขาก็ไม่แกะแนวพี่
บ่
กี่ทำไมเธอทำแบบนี้
มันก็เช็ดมันก็จะบ่สะอาดเท่าล่างนะก็บ่ล่างเนาะเช็ด
บอกกี่ทำไมเธอทำแบบนี้ หล่นแพมเพิร์ด ขอโทษหลายๆเด้อ เช็ดหลอนเลยแหละเจ้าเช็ดหลอนแล้วจ้ะเฮ้ย
ก็ร้อนนะสำนักก็ถือว่าร้อนอยู่หรอก
ก็เจ้าหักเพื่อความสะอาดเขาเจ้าก็ต้องได้ล้างนะ
มันก็แมงวันมาเต็มเลยล่ะ
เตรียมโอเคป้าจะส่งไปลงเสืออยู่
แมงวันแบบมันเตะตอมหยอกอย่างเงี้ย
ติ่ง แล้วแม่ไว้เมื่อล่างอยู่เพื่อน
อ่ะเขาก็บ่คิดว่ามันสิร้ายปานนั้นก็เมื่อหลังเฮือนเฮาเนาะเฮ้ยก็ว่าสิแหละ
มัน
มันเป็นหน้า
จึงมาใส่ว่าสั่นบ่
ถามหนู
ปาติโต
อาชิ
ดำปื้อเลย
ดีใจนะ ดีใจนะ เปิดแม่นะ
จักที่เบิ่งมันชอบมันชื่อก็ยังอยู่ได้แล้ว
ตำรวจบอกแล้วค่ะ
ชิเอ้ย ชิ ถ้าเฮาก็คือมันอยู่พี่ดอกแต่ว่าพ้นบ่ได้ตกก็คือทางใต้ทางใต้แล้วตกแท้ตกว่าพยาภาพนะโทษเฉพาะชิปซ้ายแหละ บ่หาบน้ำก็มี บอกกับบ่ได้มาผมว่าเป็นจังไดเนาะเราอะหากว่ามาแต่ อีขี้
นอนบ่นอนเลยมื้อนี้
เป็นยังจะบ่นอนบ่กี่
ควร
ไปนำรถนั่งสินอนแต่มื้อนี้นั่งบ่นอนเลยพี่น้อง นับบ่ว่านั่งตื่นเต้นหยัง
เมื่อเห็นเขาใหญ่
นั่งบ่อยู่นั่งบ่นอนเลยมื้อนี้ หรือว่ามัน ได้ยินเสียงอีซี่ห้องบ่ อีเดกาไลเวทมนต์มาจะสุดทางอุ้ยสำสงครามโลกกับบ่บาน
เมื่อลังนี้ เขาเมื่อลังนี้เขาไปอยู่อันนี้
เปียกมันเปียก
พอแม่นสงครามโลก
อันนี้เขต โนนสมบูรณ์นี่เขตกระจังลังบันนี้ เขตบ้าน เขาม่วง
ที่บ้านเพื่อนลุงแดงนะ
ไม่ใช่
การใหม่เด้
เอ้ยบอกหาดใหม่
อ่านใหม่แล้ว
เขาเขตหาดใหม่
ตอนหนาพูนหันใหม่นะ ไปเด้อพี่น้องนั่ง โอ้ให้น้องดึงแน่อีเอ้ยน้องซุนกับบ่ได้ลูก ก็เลยให้อีซี่มาสู่หนทาง
ย่ามาแล้วมันดิ่งที่พ่อก็แม่มันสิเจ็บอันพ่อจำนี่มีซีนี่
สี
ห่วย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  ห่วย เอาหัวแตกแล้วมึง ม่วนแล้ว มึงดูจ้างนะจ้างสองโต
แม่อีซีเสียงดังกระดกกระโดดเนาะคนยังประมาณน้อยๆก็มาเสียงกระดกกระโดดได้สิ บ่สิ มึงสิแปลงร่างให้ได้บ่เดินนี่เหรอ
ที่นี่บ่หาตะทิ
เอ๊ะ
อืม
เออ
เอ๊ะ
ที่นั่นท่านได้เปิดขายนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
แต่เห็นเขาหยอกกันเพิ่นก็หัวได้นางสีเพิ่น
เอ๊ะ
ก็หัวได้ยืนเห็นท้องลงหัวควันน่ะเด็กหัว มือเพิ่นก็อยากหยอกทำข้าวอีกแน่นางสี
เขต มานี่เขาเขตน้องมาเคียนแบบเขาเวนั่นนี่แหละ เล่นลงทางใต้ หกเจ็ดลัก
เบิดผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งเนาะเขาเป็นจังไดเนาะ ฮัลโหล เวียงจันทน์ กูอยู่เวียงจันทน์พี่ กูกายแล้วเฮือนน่ะกูบ่เมื่อดอก เออกูอยู่เวียงจันทน์พี่
ว่า เขาไปให้แก่เต่าหลอกเต่าล่มไป รถชักขั้น
มึงอยู่กับไผนี่อยู่ในเฮือนนะ ไผแน่อยู่ห่ะ อืม ยายแปรเด้
ได้หยอดส่ง
ตายเนาะอยู่แต่เที่ยงแต่หน้าแต่ไปเถากูนี่
สมัย
เออจังหน่อยเจอกัน
นี้ก็จะกวง
อีก50 ชั่วโมง
เจ้า
เนี่ยเขาเมือง
มีหาที่จะม่วง
มึงจะตายไหมเป็นมึงก็ตายซะสิ
ท่านบ่แม่นบ่บัง
เดี๋ยวนะจะไหนฮอดมึงรอรุ่นโลดกูสิเมื่อแบบเซอร์ไพรส์
อันนั้นว่าถั่วดังนะ
บ่แม่น
โอ้ย
เขาทำ
ป้าถ่ายบังไฟก็เจียวเห็นไหม
อ่ะตอนนี้ละมอเซอร์ไพรส์
เนี่ยสิมาก่อนแม่
หอนน้องดอกเคียแล้วเฮือนหลังนี้เข้าเจ้า
วิทย์วัดนี่เด้นะ
เฮือนหลังนี้เข้าเจ้า
แม่มันเจ
ให้ซูเมื่อกี้นี่รถนะ รถบ้านได้ตรงหนองตรงหนองเขาจะมาใช่ไหมแต่ไต่กันมา
มาจากใต้
ไปหยอดเขาไปหยอดเขา
เขาทางเขาบ้านนั่นแหละพี่น้อง
วัดนี่เด้วัดน้องนกเขียนกันว่าอยากมาหลีกัน จอดคอยเด้อเจ๊วัดน้องนกเขียนกันนี่เด้
มึงจือไว้เด้อไอ้มนถ้ามึงมีเงินมึงอยากมาหากู
อืมนี่เด้
โอ้ยมึงจะได้มานะกูถ้ามึงอยากมาเล็ดใจมึงได้มานะกูกูปีประจังหมอ
เออ
มากิมายังบัดนี้
อันนี้วัดบ้านน้องเคียนนี่เวขบ้าน
เดี๋ยวเขาว่า
บ้านนี้เฮ้ยบ้านเต้งวันนี้ตัวเราบอกความห่างไกลตลาดนะ ไกลแห้งได้แต่ตลาดนะ
แต่
14ลักรวมหมด
ไปปากซอง
แต่ว่า มัน
ไปสิไปจังนะ
ไม่ได้
แต่ว่าลักเตือกับมีแนวกินจับปลาแดกให้ไปสิไปมันไกล อันนั้นพอของกินแบบแพงอีกได้
มันบ่ได้คือทั้งพุ่นเด้อเฮ้ยปูปลาหน้าน้ำนะ
ทั้งคุณปลามันโหลพอพังพอกิน
และบัดนี้ยังอีกไกลเติบได้กว่าจะฮอดบ้านเฮาบัดนี้ สุด
น่ะเขาเห็นหน้าวาน เขาวาน
โอ้ย
เย้
อย่ามันก็มันใครกว่ามันหาย เจ้านี่มีแต่หายกับหาย
สงครามโลกเกิดขึ้นในโลด
ว่าเจ้านี่จะเป็นยังมีแต่หายกับหายบ้านนี่ก็
อันตั้งนี้อันนี้เพิ่นตั้งต่อบ่นอนไอ้นะ จักแม่นเพิ่นรอคอยเป็นหยังดอก
เจ้าว่าอยากไปเห็น ใหญ่จังไหน
จักมันคือบ่อยู่บ่นอนแต่เก่ามันขึ้นโหลดมันลาบ
แต่เก่ามันก็นอน
ขี่ออกไปหน่อยเดียวมันก็อยากนอนแหละ มื้อนั้นบ่นอนนะมื้อนี้
มันอยากเห็นเท่าพาม
เริ่มเงาเลยเด้
อีกี้เสือบ่นอนดอกอีซี่เนาะ
อีซีมันเอาปักเลอติดโตมานำ
ปากเรือพี่โตมาหลัง
ห้องว่าสั่น
มันนั่งเคียนล่ามเจ
อันนั้นเอ้ยมุ่นบัดนี้บัดเมื่อเต้งสิให้ย่างมาได้ก็พอเสี่ยวแต่เฮือนนะบัดนี้ก็บ่ได้มาส่งนะ <laughs> เอามาละโหลดเองได้เฮ้ย เออ เต้งก็ส่งหนาประตูเฮือนเต้งอะไรเฮ้ยต้องย่างมาเด้อ เกียร์ทงเกียร์ไถ่เกียร์ลูกเกียร์เต้าออกมาแล้วเฮ้ย เอาเลยก็สิปีเดียวเลย
ตัดผมหมู
ก็ตั้งแต่ย่างออกมาพี่
หนาทั้งพ่อก็จะไปว่าเอาเลย
เอามานั่งไปสิมาลูก
เขาเห็นยังกิน
เอากินไปก่อน
เขาเห็นยังไง
เขาหวานเขาว่า
ยืน
พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะล่าอย่างสิแหละพี่น้องรอเมื่อส้มหมดเทือนพุ่นละพี่น้อง
เอาไว้แม่โดนเกิดกันนะ
จะอีหยังอ่ะเนี่ย
เปลี่ยนวันนะ ไอ้ที่นางไก่ดอก
น่ะ
อีชีสิเป็น ยันอี สำเร็จแล้วจ้าพี่น้องมาพอกัน
เออ
อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย
ใครเราตุ้ม
รับบ่ขายทั้งเมืองดอกอีล้านเปอร์เซ็นต์แล้วสิมาขายทั้งกูพี่
แม่ไป
อย่าไปหาแนวแกะมันบ่มีแนวแกะดอก
หาซ่อมพี่น้องรุ่นโลดคำบ่เสือนะ
บ่มีแนวแกะโทรศัพท์ก่อน
ถ้า ให้รุ่นโลดพี่น้องเลย
อย่าเฮ็ดจังหวะ อย่าเฮ็ดเด้
หมูอันนี้งาม ในที่แล้วงามเขาผ่าลูก ที่กับมุก แถว กับ แน่แน่แน่รับแล้ว เอาแน่เจ็บหัวแล้วแก
เป็นไปแล้วบาทนี่
เอานอนจ้ะ
โอ้ยบ่ลนทุนบ่ได้แต่เด้
เสียงปู